จริงๆนะก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับแต่ละพรรคแล้วก็ถามเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะเราตั้งไว้ไหมเลขมงคลของเราเลขที่เราอยากได้ถามแต่ละพรรคเหมือนกันว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมไปมูเตรูอะไรยังไงบ้าง
ครับ อือฮึ ครับ เออ ครับ เออ เออ
เดี๋ยวไปไล่เรียงกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขอเริ่มที่พรรคเพื่อไทยก่อนเลยละกันนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรครวมถึงคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าครอบครัวแล้วก็แคนดิเดต
ครับ ครับ นี่คุณหมอชลน่านแกดูหนุ่มขึ้นนะ
ค่ะ
หน้าแกหนุ่มอ่ะ
แล้วนี่ค่ะที่ตัวสูงๆเดินมาด้วยเนี่ยนะคะคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย
พูดถึงคุณเศรษฐานิดหนึ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยคือลาออกจากทุกตำแหน่งของแสนสิริแล้วนะ
อืม
นะฮะมีผลเมื่อวานนี้
วันที่ 3
วันที่3เมษายนนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในส่วนของประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแสนสิริเลยนะ
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็เป็นข่าวออกมาเมื่อกี้นี้เองนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พูดถึงแคนดิเดตแต่ละพรรคที่จะสามารถยื่นได้เนี่ยก็คือยื่นชื่อแคนดิเดตนายกได้พรรคละไม่เกิน3ชื่อทีนี้ของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะคะก็จะส่ง3ชื่อเหมือนกันแต่ที่เป็นข่าวแล้วเราก็รู้มาอยู่แล้วเนี่ยคือคุณอุ๊งอิ๊งหนึ่งแหละอีกคนนึงเนี่ยก็คือคุณเศรษฐาทวีสินแต่ทีเนี้ย
ครับ
คนที่3ก็พยายามถามนะเรื่องนี้คุณหมอชลน่านเนี่ยบอกว่ารายชื่อที่3เนี่ยพรรคขอปิดเอาไว้ก่อนขออุบเอาไว้ก่อนได้ไหม
ครับ
พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยพร้อมกันคุณอุ๊งอิ๊งยังบอกเลยตอนให้สัมภาษณ์ไทยรัฐบอกว่าขอเก็บเอาไว้เป็นกิมมิคก่อนนะคะ ส่วนการสำรวจกระแสพรรคก็คาดหวังเอาไว้นะว่าจะได้เก้าอี้สสบัญชีรายชื่อ50ที่นั่งค่ะแล้วก็ถามด้วยคุณอุ๊งอิ๊งคะคุณอุ๊งอิ๊งอยากได้เบอร์อะไรในใจไหมฟังคุณอุ๊งอิ๊งหน่อยค่ะว่าจะตอบว่าอยากได้เบอร์ไหน
ครับ
เอาเบอร์อะไรก็ได้ที่พี่น้องประชาชนจำได้เนาะอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราได้เบอร์อะไรเราจะรีบประกาศแล้วก็พี่น้องจะได้จำได้ให้เร็วที่สุดนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรค่ะ
วันนี้เราก็พร้อมนะครับจะได้เบอร์อะไรก็ตามทีผมว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมนโยบายพร้อมบุคลากรพร้อมครับ
ความคาดหวังระบบบัญชีรายชื่อเราถ้าดูจากผลการสำรวจเนี่ยเรามั่นใจว่าน่าจะเกิน50ครับ อยู่ที่50ครับ
จากเพื่อไทยค่ะเราไปดูที่พลังประชารัฐกันหน่อยนะคะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วก็แคนดิเดตนายกของพรรคก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นเองพลเอกประวิตรบอกว่าวันนี้มั่นใจเต็มร้อยแล้วก็คาดหวังว่าจะได้สสบัญชีรายชื่อ20คนค่ะ
เอาเริ่มวันนี้ก็มาเริ่ม
ว่าไง ผมก็ทำตามหน้าที่นะ โอเคไม่ต้องห่วงนะ ก็ เข้ามาเป็นนักการเมืองแล้วก็ต้องทำตามหน้าที่นะ ก็ มันก็ต้องเลือกต้องเลือก ครับ
แฟนคลับอยากรู้เหนื่อยบ้างไหมครับเหนื่อยไหมครับ
คาดหวังที่นั่งปฏิริษีกี่ที่นั่งครับอ๋อ ก็ได้ประมาณสัก20
ไปดูในส่วนของพรรคก้าวไกลกันบ้างนะหัวหน้าพรรคอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็บอกว่าวันนี้ก็เปรียบเสมือนวันสมัครงานของสสบัญชีรายชื่อนะฮะที่หวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนนะครับส่วนเบอร์ที่พรรคอยากได้เนี่ยถ้าจะให้ดีอยากได้เบอร์9 เพราะจะได้ล้อไปกับชื่อพรรคก้าวไกลนะฮะง่ายต่อการหาเสียงด้วยแต่เดี๋ยวมาดูว่าได้เบอร์อะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้ดีก็ถ้าได้เบอร์9ครับก็ดี
นั่นไงนั่นไง
ครับ ขนาดหวยอันสุดท้ายยังออก99เลยหวยยังออก99เลือกก้าวไกลเลยแล้วพี่น้องจะไม่เลือกก้าวไกลได้ยังไงครับ
แล้วแคนดิเดตนายกเนี่ยครับยังยืนยันที่รายชื่อเดียวคนเดิมก็คือคนนี้เหมือนเดิมไหมฮะ
ครับ ก็ยืนยันกับพี่น้องชาวไทยรัฐตรงนี้ก็คือใบสมัครงานกับพี่น้องประชาชนครับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก็ขอสมัครงานกับพี่น้องประชาชนขอความไว้วางใจกับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ใบสมัครงานเอามาโชว์ให้ดูหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยนะคะแล้วจริงๆนะคุณพิธาเขาบอกไว้อยู่แล้วว่าจะต่อให้ได้เบอร์ไหนเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการพลิกแพลงในการหาเสียงเอาเกิดสมมติได้เบอร์14วันที่14พฤษภาไปกาเบอร์14รวมถึงถ้าเกิดว่าอย่างได้เบอร์7ก็ยังบอกเลยไม่7ไม่จนเลือกก้าวไกลนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณพิธาบอกนะคะ ทีนี้นอกจากนั้นนะคะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ คุณชวนหลีกภัยนั่นเองเมื่อเช้านี้ก็เดินทางมาพร้อมกับแกนนำนะคะเพื่อที่จะให้กำลังใจผู้สมัครสสของพรรค
มาเป็นกำลังใจให้กับหัวหน้าพรรคและก็บรรดา
แล้วก็ยอมรับบอกว่าแม้ผลสำรวจจากโพลหลายสำนักคะแนนเสียงของผู้สมัครสสประชาธิปัตย์อาจจะไม่ได้ดีนัก
ผู้สมัคร มันเลือกไม่ได้ครับ
แต่ยังไงก็ตามจะช่วยลงพื้นที่หาเสียงทั่วประเทศค่ะ
ได้เบอร์ไหนก็ถือว่า เลขดีก็ต้องพยายามให้คนรู้จักเท่านั้นเอง
ครับ
เป็นพิเศษไหมครับวันนี้ประชาธิปัตย์
มันเลือกไม่ได้ครับเราได้เบอร์ไหนก็ถือว่า เลขดีก็ต้องพยายามให้คนรู้จักเท่านั้นเองดูตัวเลขโพลแล้วก็ได้น้อยฮะ เพราะนั้นก็หวังว่า อย่างน้อยผมจะขอระบบบัญชีรายชื่อ ก็ดูตามโพลของสถาบันต่างๆและเราก็ได้ไม่มาก ผมก็จะตระเวนทั่วประเทศถึงเวลานี้ไม่ควรจะกังวลอะไรแล้วก็สู้ไปข้างหน้าครับ
เรียกคะแนนเสียงของคนกรุงเทพได้
ในผมคิดว่าเที่ยวที่แล้วไม่ได้เลยเที่ยวที่แล้วไม่ได้เลยเที่ยวนี้ได้สักหนึ่งคนก็ได้ร้อยละร้อย ครับผมเพราะนั้น
ไม่น้อยไปเหรอครับหนึ่งคน
ก็ ผมเปรียบเทียบนะฮะสมมติได้หนึ่งคนก็ได้ร้อยละร้อยแล้วเพราะเที่ยวที่แล้วศูนย์เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็หวังว่าคงมากกว่านี้ครับ
แล้วฐานเสียงภาคใต้ล่ะครับ
ภาคใต้ก็ผมในใจนะว่าน่าจะดีกว่าเดิม
มาดูฝั่งของพรรคภูมิใจไทยกันบ้างนะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะวันนี้ตอบคำถามอารมณ์ดีว่าพรรคมาด้วยความพร้อมไม่กังวลใดๆแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีคนเนี่ยกะจะมาเจอคุณอนุทิน
ใช่
ก็คือคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ค่ะ
ไม่ได้กะอย่างเดียวมาจริงๆนะครับแต่ทีนี้คุณอนุทินพูดถึงการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ปัดกวาดการเมืองสีเทาของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ที่พุ่งเป้ามาที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรื่องต่อต้านนโยบายกัญชาเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าไม่กังวลนะว่าจะฉุดคะแนนของพรรคฟังเสียงคุณอนุทินก่อนนะครับ
ได้เห็นการเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ไหมคะเพราะวันนี้เนี่ยก็มาเต็ม steam เลย
มาด้วยเหรอไม่ได้เห็นตามพื้นที่ต่างๆที่พรรค ส่งผู้สมัครลงก็ ผลของการติดตาม ก็ไม่มี เหตุใดๆที่จะเห็นได้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นตัวฉุดคะแนนของพรรคภูมิใจไทย ตรงกันข้าม แนวโน้ม น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ พรรคภูมิใจไทยเรา มาอยู่ในยุคของมีพรรคการเมืองในระบบตั้ง70กว่าพรรคเราไปคาดหวังหมายเลขอะไร ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เรานำเสนอนโยบายที่ดีเรา นำเสนอผู้สมัครที่ดีนะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเห็นในความตั้งใจของเราในการทำงานอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
เนี่ยฮะคุณอนุทินพูดคุณชูวิทย์อยู่ข้างนอกคุณชูวิทย์ประกาศอยู่แล้วว่าวันนี้จะมาดูลิเก
ค่ะ อุ้ยเขามาตั้งแต่เช้ามาพร้อมไม้กวาดตั้งแต่
ใช่ฮะ
6:15 ได้มั้งคุณ
นี่คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
คู่ขนานกันนิดนึงนะเพราะว่าดูคุณอนุทินแล้วก็มาดูคุณชูวิทย์สักนิดนึงนะคุณชูวิทย์เนี่ยบุกอาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครมาพร้อมกับไม้กวาดหลายคนบอกเอาคุณชูวิทย์จะมาสมัครเป็นเทศกิจของกรุงเทพมหานครไหมไม่ใช่คุณชูวิทย์บอกโอ้โหตลอด4
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาการเมืองเหมือนละครโรงใหญ่ลิเกโรงใหญ่มีบางพรรคการเมืองซื้อตัวสสเขาบอกโอ้โหค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวแต่ละคนนะคุณนะเป็น10
ค่ะ
ล้านซื้อมากี่คนกี่คนก็ไม่รู้ละฮะเป็นกวาดต้อนงูเห่าเข้าพรรคขอให้ประชาชนใช้สิทธิ์ตัดสินใจพิจารณาการเลือกพรรคการเมืองที่ดีนะครับแล้ววันนี้ต้องการมาแสดงจุดยืนทางการเมืองฮะจัดกิจกรรมคู่ขนานค้ากัญชาเสรีเปิดโปงความไม่ชอบมาพากลนะครับ
มีสิครับ ผมขอให้หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคกรุณาอย่าซื้องูเห่า ง่ายๆเลยครับเพราะการซื้องูเห่าของคุณการซื้อสสที่ขายตัวมาสังกัดพรรคคุณน่ะผมถามปากถามไปถึงหัวหน้าพรรคว่าคุณภูมิใจมากไหมนี่คือหน้าที่ของ นักเคลื่อนไหวของผม และผมพูดให้ประชาชนฟังชัดๆว่าไอ้4 ปีที่ผมดูละครมาเนี่ย ละครกิเลสการเมืองเนี่ย บางคน เปิดมาอยู่พรรคนี้ ทำไปทำมามันย้ายไปอยู่พรรคนู้นผมถามคุณว่าคุณย้ายไปเพราะอะไรเหรอคุณได้เงินเท่าไหร่ คุณจะบอกผมนะว่าคุณย้ายเพราะอุดมการณ์
อะไรนะคะอะไรนะคะจะถามว่าภูมิใจมากไหมต้องเน้นเสียงแบบนี้เหรอคะ
อะไรครับ นะฮะ
อืม
และทันทีทันใดนั้นคุณชูวิทย์พูดอยู่กับสื่อไทยรัฐทีวีของเราเอ้าคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเดินนำผู้สมัครเข้ามาปะกันพอดีคุณชูวิทย์ตะโกนเรียกอนุทิน
ค่ะ ค่ะ อืม
อนุทิน
ค่ะ
เนี่ยก็ตะโกนเรียกในจังหวะนี้นะฮะโอ้โหแล้วก็เราก็หันไปถามคุณอนุทินเหมือนกันคุณอนุทินบอกก็ไม่กังวลกับคุณชูวิทย์นะเนี่ยที่ตะโกนเรียกเนี่ยตอนนั้นคุณคิงพีรวัตรสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ ใช
คุณมิ้นท์อรัชพรสัมภาษณ์คุณชูวิทย์กันอยู่ใช่ไหมอ้าวหันไปปะเนี่ย
่ ใช่ค่ะ
จังหวะปะก็เลยเรียกอนุทินอันนี้
อืม นี่แหละค่ะ
นิดหนึ่งได้ไหมขอดูตอนเรียกนิดเดียวได้ไหม
ตอนตะโกนนะคะ
แต่ผมไม่ควรที่จะไปปะทะเขา
ต่อไปใครนะ
แหมคุณชูวิทย์ก็ลุกจากเก้าอี้ของไทยรัฐเลย
นี่ ใช่ ดิฉันนึกว่าตอนแรกจะเจอหน้ากันแล้วจะแบบมีเรื่องซะแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ป้ายด้านหลังของคุณชูวิทย์เห็นไหมคะอันนั้นคือเตรียมมานะเขียนเอาไว้ว่าเราไม่เอากัญชาเอากัญชากลับไปเพราะว่าคุณชูวิทย์บอกเอาไว้เลยว่าตั้งใจจะมาวันนี้เพื่อปฏิบัติการหยุดการเมืองสีเทาค่ะ
ครับ ครับ คู่ขนานกันไปนะตรงนี้นะฮะแต่ว่าไปดูพรรคอื่นกันต่อคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อกี้ยังค้างไว้อยู่เลยพาคุณผู้ชมไปดูพรรคชาติพัฒนากล้ากันหน่อยค่ะก็นำโดยนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานพรรคเนี่ยนะคะรวมถึงคุณกรณ์จติกวณิชหัวหน้าพรรคก็คาดหวังค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ชาติพัฒนากล้าจะต้องได้25เสียงขึ้นไปค่ะ
ก็ความคาดหวังก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวพอเรายื่นบัญชีรายชื่อเสร็จแล้วจับเบอร์เสร็จนะวันนี้ทางพรรคชาติพัฒนากล้าเราก็จะหารือกันแล้วก็จะมีมติเรื่องการเสนอชื่อ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตัดสินใจในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วอย่างน้อยความคาดหวังของพรรคชาติพัฒนากล้ากับการเลือกตั้งครั้งนี้เราต้องได้25เสียงขึ้นไป
อีกพรรคค่ะพาคุณผู้ชมไปดูพรรคชาติไทยพัฒนานะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคก็มาพร้อมกับนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาประธานที่ปรึกษาพรรคนะคะนี่ค่ะ
จูงมือกันมา <laughs> จูงมือกันมาจริงๆนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนมาพร้อมสีชมพูแบบนี้แล้วก็ถามว่าเอ๊ะคุณวราวุฒิคะอยากได้เบอร์ไหนเป็นพิเศษไหมลองฟังดูค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับความตั้งใจอยากได้เบอร์ไหนเป็นพิเศษครับคุณวราวุธ
เบอร์ที่ทำให้ชาติไทยได้ไม่ต่ำกว่า 25 ที่นั่งครับ
อ๋อ นี่ฝากความคาดหวังไว้แล้วนะ
ใช่ครับเบอร์อะไรจัดมาเถอะครับไม่เกี่ยง
เลขหลักเดียวหรือ2หลักไม่ติด
โอ้จะ3หลักก็เอาครับขอให้ได้ไม่ต่ำกว่า 25 ที่นั่งเอาทั้งนั้น
แต่เห็นว่าชาติไทยพัฒนามีมูเตลูด้วย
ก็ไปบนมาหลายภาคแล้วมั่นใจแน่นอน 25 ที่นั่งไม่พลาด
นี่ค่ะโอ้โหพกความ
เลขไหนก็ได้ไม่เกี่ยง
ใช่แล้วก็พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเพราะว่าอะไรก็ได้ขอให้ได้25ที่นั่งนะคะ
ครับ โอ้โหจะเอาเลข3หลักเลข3ตัวเลยนะฮะแต่ว่าคุณวราวุธเนี่ยได้เลข2ตัว
ค่ะ
18บอกไว้ก่อนพักหนึ่ง